ปลื้มใจเปิ้ลเผยลูกหนุนเรียนจบแล้วพกภาพตั้วร่วมเฟรมถ่ายรูป ถึงตัวจะจากไปแต่ความรักและความทรงจำดีๆ ยังคงมีอยู่ในใจของครอบครัวเสมอสำหรับผู้กำกับผู้ล่วงลับตั้วศรัณยูวงศ์กระจ่างเพราะล่าสุดเปิ้ลหัทยาวงศ์กระจ่างภรรยาได้โพสต์ภาพวันซ้อมใหญ่รับปริญญาของลูกหนุนสุภาราวงศ์กระจ่างลูกสาวฝาแฝดคนโตที่เรียนจบคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งปริญญาตรีที่วิทยาลัยดนตรีสาขาการแสดงขับร้องมหาวิทยาลัยรังสิตตั้งใจพกรูปถ่ายของคุณพ่อผู้ล่วงลับไปถ่ายภาพความสำเร็จร่วมกันครั้งนี้ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้แม่เปิ้ลเคยเปิดใจว่าความฝันของตั้วศรัณยูคือการได้ไปร่วมงานรับปริญญาของลูกสาวทั้งสองคนทางลูกหนุนและลูกหนังแต่สามีด่วนจากไปเสียก่อนซึ่งล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาเปิ้ลและลูกสาวทั้งสองคนมีโอกาสไปถ่ายรูปครอบครัวเนื่องในวันแห่งความสำเร็จของลูกสาวคนโตซึ่งพกภาพคุณพ่อมาร่วมถ่ายภาพวันสำคัญที่ตัวอยากอยู่ให้ถึงในวันนี้โดยเปิ้ลลงภาพพร้อมแคปชั่นว่าเย่เย่ขนุนเรียนจบแล้วเราเลยอยากมาถ่ายรูปเล่นกันจำได้พี่ตัวบอกอยากหายป่วยให้ทันวันรับปริญญาน้องหนุนค่ะถึงอย่างไรพี่ตัวอยู่กับเราเสมอเลยนำภาพพี่ตัวมาถ่ายด้วยวันจริง 13 ธันวาคมนี้ 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตึก 17 คณะดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตใครว่างเรียนเชิญถ่ายรูปนะคะบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับน้องฝาแฝดโดยใน IG ของน้องลูกหนุนได้ลงภาพใส่ชุดครุยถือภาพคุณพ่อระบุด้วยว่า Miss you every day ป๊าป๊า #ลูกเรียนจบแล้วนะพ่อจ๋า